สวัสดีครับ
This wall.
อยู่กับ Coolerist จาก Joystick อีกแล้ว อันนี้เป็น gameplay ของ Call of Duty Advanced Warfare นะครับ ภาคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ผมเล่นแคมเปญจบแล้วหมดในเรื่องจบแล้ว แล้วก็ประทับใจฉากนี้มากเป็นพิเศษก็เลยจะเอามาแชร์ให้ดูกัน สนุกมากนะครับ สำหรับ ภาคนี้นี่มีอะไรของเล่นใหม่ๆเยอะเลย และนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ถุงมือที่ทำให้เรา ปีนกำแพงได้ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ gameplay ต่อจากนี้นี่เป็น spoil นะจ๊ะ ถ้าใครที่อยากจะเล่นเองเสพเนื้อเรื่องเองก็อย่าเพิ่งดูนะครับ
Contact! Get across the street!
นี่เราต้องข้ามถนน จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามนี่เพียบไปหมด
Get across the street, Mitchell!
ดูแล้วจ้าว่าให้ข้ามถนนนะ คนเยอะแยะเลยข้ามยังไง
Cross the street! Clear!
โอ้โห
Cross over!
ข้ามยากมากอะ
Watch yourself! Get across the street, Mitchell!
<laughs>
Get across the street, Mitchell!
เออ ปึ๊บ หมดยัง ไม่แน่ ข้ามไม่ดีนี่โดนรถชนตายอันเนี้ยเอ้ยถึง
Cross the street!
รอดไป เฮ้ย
Almost roadkill back there!
มีน้องหมาด้วย น้องหมา
Target truck is approaching your position.
อำมหิต จริงๆทำไม
Copy that, Prophet.
Call of Duty เป็นอะไรกับหมา ชอบให้ยิงหมา
Mitchell, on me!
จ้ะ และเนี่ยครับ ไฮไลท์ของฉากนี้ การไล่ล่าบนท้อง ถนน
You should have eyes on the truck.
เราต้องติดตามรถบรรทุก คันสีขาวล้วน
I see it.
คันนั้นนะครับ
Damn, no clear shot. Fuck it.
แต่เราไม่ได้ขับ รถตาม
Let's do this. Jump!
ขึ้นรถเมล์ตาม อะไรมันจะหล่อขนาดนี้
Take out those SUVs! Get ready to jump!
โอ้โห ฮ่า
We've lost visual on you. Pursuing target, southbound on the highway. Find transportation and follow. Roger that.
ไงต่อ ออกไปคันนู้น
Stay close.
อุ้ยอ่ะ เอาพลาดท่าพลาดเสียหลัก ล่วงลงมา นี่ถุงมือ มันดีจริงๆ รถพุ่งเกาะ หลบทัน ไม่รู้ว่าจัดการมันยังไงยิงไม่เข้าก็เลยต้องโดดมา แล้วก็ลากหัวไอ้คนขับมันออกมา ปาก <laughs> ดูเวทีก็มัน อะไรมันจะสุดยอดเลย ขี้โม้ที่สุดแล้ว ขี้โม้กว่านี้มีอีกไหม Call of Duty
Enemy chopper! Take it down!
เฮลิคอปเตอร์ด้วย
Go!
ตาย <laughs> สามครึ่ง
The target's at our 12 o'clock! Jump! Hold on!
ขี้โม้โคตรนะ อ๋อ ตกมา อะไรจะเท่กว่านี้มีอีกไหม Call of Duty นี่เป็นงานฉลองภักดีวิจิตรชัดๆ ก็อย่างที่เป็นแฟน Call of Duty รู้กันครับ gameplay ของ Call of Duty เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยฉากเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเวอร์เวอร์เต็มไปหมด เพราะฉะนั้น แฟนดั้งเดิมของเกมนี้ต้องห้ามพลาดครับ แล้วก็ คอเกม shooting multiplayer ภาคนี้ พัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะครับ เล่นแล้วรู้สึกได้อะไรแปลกใหม่ ก็ห้ามพลาดครับ ยังไงวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ